สำหรับใครที่พรรคที่ตัวเองเลือกสสที่ตัวเองเลือก ชนะ ก็โปรดีใจค่ะโปรแสดงความยินดีกด ถ้าใครที่สสที่ตัวเองอยากเลือกไม่ได้ไม่ได้เข้าไปพรรคที่ตัวเองอยากอยากให้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลก็โปรแก้ช้ำใจอ่ามีสองโปรราคาเดียวกันกดเลย <laughs> อ่ามีสองโปรกดสิ อืม หกบ้านแล้วขอบคุณค่ะ ไปตกลงไม่เห็นเม้นเราเหรอเห็นค่ะว่ายังไงปลาอินทรีไม่หมดใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บในตู้เย็นได้สองอาทิตย์ค่ะนี่ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะอยู่ในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลยครึ่งเดือนเลย นี่นะคะเป็นเป็นปลาอินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้แล้วแบบพร้อมทานนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะสี่ร้อยกรัม ทอดให้แล้วค่ะอยู่ในตู้เย็นได้สองอาทิตย์นะคะปลาอินทรีเดี๋ยวเอาตะกร้าขึ้นให้ค่ะ ลดจากสี่ร้อยยี่สิบเก้าเหลือสามร้อยเก้าสิบเองนี่อันดับที่สองอันนี้นะคะ สี่ร้อยกรัมค่ะ ชนะในโซเชียลแต่แพ้ในโลกของความเป็นจริงก็ว่ากันไปค่ะแล้วแต่ ดิฉันดิฉันไม่ดิฉันไม่ไม่ ไม่ติดเลยคุณจะคุณจะดีใจหรือเสียใจนะคะอะไรแล้วแต่เลยดิฉันวางอุเบกขาแล้ว ดิฉันวางอุเบกขาแล้วค่ะวางใจเป็นกลาง <laughs> อุเบกขาแล้ว อุเบกขาแล้วเพราะว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าไปลงคะแนนก็ไปมาแล้วใช้สิทธิ์ตัวเองก็ไปมาแล้วก็ทำยังไงได้อะ <laughs> ก็ทำได้แค่นี้ ก็เฝ้าดูแล้วกันจับตาดูแล้วกันว่า เฝ้าดูจับตาดูแล้วกันว่าเออพรรคที่เขาได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งเขาจะจัดตั้งรัฐบาลยังไงแล้วเขาจะทำอะไรบ้าง อืมก็รอดูแล้วไอ้ที่เขาบอกว่าอะไรนะ จะจะจะร้องแบบโอ้ยรวยไม่ไหวจนร้องจนร้องโอ้ยเลยนะเดี๋ยวจะรอดู <laughs> จะรวยกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นไหม เราก็รอดูแล้วกันนะคะอืม <laughs> ก็เขาบอกอ่ะ ก็เขาบอกอ่ะก็ท่านอนุทินพูดอ่ะ เออจะเอาให้รวยจนร้องกันแบบร้องพอแล้วพอแล้วอ่ะ ก็รอดูว่าจะร้องไหมร้องกี่โมงเตรียมรอเตรียมวอร์มคอไว้เนี่ยคนไทยจะรวยแล้วเขาพูดว่าไงนะท่านอนุทินเขาพูดว่าไงนะ เขาพูดว่าไงนะที่คำพูดเขาอะที่แบบเป๊ะๆเลยอะเขาพูดว่าไงนะ อืม เข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณนะคะหนึ่งบ้านขอบคุณค่ะเออ เก้าคนได้ซื้อสินค้าจากไรนี้ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะนะคะอืมกำลังดูสินค้าหมายเลขสาม เข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ เออก็ไปใช้สิทธิ์ก็ไปมาแล้วอ่ะ ก็ไปใช้สิทธิ์มาแล้วอะ จะให้ทำไงอ่ะ ขอบคุณนะคะซื้อสินค้าหมายเลขสามขอบคุณค่ะ เออสิบคนได้ซื้อสินค้าไปกันต่อนั่งจกน้ำพริกกากหมู หมูกระจกต่อไปอุ้ยมาซื้อน้ำพริกกากหมูแพรรี่บ้างสิอย่าไปหมูกระจกกันหมดสิมาอุดหนุนน้ำพริกดิฉันบ้าง <laughs> หมูกระจกมันของมาเดี่ยวนะ เออไปมาหมูหมูแพรรี่บ้างอุดหนุนหมูกระจกแล้วมาหมูแพรรี่บ้าง อืม นะ กากหมูแพรรี่ เข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งบ้านนะคะ ขอจอให้บ้างสิทุกคนขาขอบพระคุณค่ะขอจอให้บ้าง ขอจอให้บ้างนะคะ อืม ดิฉันพูดแล้วคุณคุณบางคนก็ไม่เข้าใจที่ดิฉันพูดนะดิฉันบอกว่าภัยสงครามมันมีความรู้สึกมันมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคน อืม ผมเห็นแม่ทั้งวันเงอเลยไม่เหนื่อยเหรอครับไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นั่งขายของเนี่ย แค่สิวขึ้นเม็ดนึงแค่นั้นเองค่ะ แค่สิวขึ้นเม็ดนึงแค่นั้นเอง สั่งน้ำพริกกากหมูแล้วรอชิมขอบคุณค่ะน้ำพริกกากหมูคือ the best มากนะ สั่งปลาแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะเนี่ยแค่หนึ่งบ้านดิฉันก็ดีใจแล้ว แค่หนึ่งบ้านดิฉันก็ดีใจแล้วค่ะ ที่ราชมังมีประท้วงให้นับใหม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะรอติดตามราชมังเหรอคะแต่กรุงเทพเขาส้มส้มเกือบหมดเลยนะเกือบหมดนะ หลายเขตก็ส้มก็ คนกรุงเทพเขากินส้ม อืม คนกรุงเทพเขากินส้ม ก็ต้องมีเหตุผลแหละ เขาก็ต้องมีเหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงแบบ เลือกพรรคประชาชนมันก็ต้องมีเหตุผล แม่ทำใจได้ยังคะ ทำใจตั้งแต่ไปลง ทำใจตั้งแต่ไปลงคะแนนแล้วค่ะ ก็คือไม่ได้คาดหวังว่า เออว่าอ่าอะไรอ่ะพรรคที่เราพรรคที่เราเลือกจะต้องแบบว่าได้จัดตั้งรัฐบาลเท่านั้นไม่ใช่เราก็ไปเลือกหนึ่งในฐานะว่าเอออ่ะเราเห็นผู้สมัครคนนี้น่าสนใจน่าสนใจดีอยากเห็นเขาเข้าไปทำงานอ่ะเราก็ลงคะแนนเสียงให้เขาเราคิดว่าเออเอาพรรคนี้ นะน่าจะเป็นตัวแทนให้เราได้เราก็เลือกพรรคนี้ไปแต่ว่า เราอะเข้าใจอยู่แล้วว่าเออการเลือกตั้งอะมันก็ต้องผลมันก็ต้องมีแพ้มีชนะแต่การแพ้มันไม่ได้แปลว่า เสียงที่เราเลือกไปมันหายมันไม่ใช่นะ มันไม่ได้หายไปนะทุกคน มันไม่ได้หายไป เออมันไม่ได้หายไป เสียงที่เราเลือกน่ะ เสียงการลงประชามตินะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญมันก็ไม่ได้หายไปนะมันก็อยู่อยู่นะ ลองมองให้ดีๆอืม อย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้ผู้สมัครนะอันนี้ถ้ามองมองแบบในแง่ร้ายที่สุดเลยอ่ะ <laughs> ก็คือก็คือให้ผู้สมัครรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมีคนเห็นสิ่งที่มึงทำนะเขาเลือกมึงนะต่อให้มึงจะแพ้ก็ตามแต่มันก็มึงก็ได้แบบหลายพันคะแนนนะหลายร้อยคะแนนนะเนี่ย มีคนก็เห็นความตั้งใจของมึงนะ ฉะนั้นเลือกตั้งข้างหน้ามึงต้องเอาใหม่หรือในเส้นทางนักการเมืองที่มึงอยากจะลงอยากจะเป็นเนี่ยต่อให้มึงแพ้สนามใหญ่อ่ะสนามเล็กๆก็ยังมีอยู่นะถ้าในฐานะที่มีความมุ่งมั่นอยากทำงานทางการเมืองเนี่ยมึงจะทิ้งอุดมการณ์ไม่ได้นะเพราะว่ามันมีคนเขาเลือกมึงอยู่ ต่อให้มึงจะแพ้ก็ตามเหอะคะแนนเสียงมึงจะสู้เขาไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเอาแพ้แล้วจบเลยเหรอทิ้งเลยเหรอเส้นทางทางการเมืองไม่เอาเหรอ นั่นก็แสดงว่าหวังผลอย่างเดียวดิ เออมันก็ไม่ใช่ปะล่ะ ทุกคะแนนเสียงต้องมองว่าทุกคะแนนเสียงคือกำลังใจ กำลังใจมีคนเห็นอยู่นะที่ทำเนี่ย เออมีคนเห็นอยู่มีคน support อยู่แต่ว่าตอนนี้เสียงมันอาจจะยังไม่เยอะ คนที่กลุ่มคนที่ support มันอาจจะยังไม่เยอะยังไม่มาก นะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ แค่นี้ ตลอดไปคุณก็ต้องขยัน สร้างผลงานให้มากขึ้น คุณก็ต้องขยันสร้างผลงานให้มากขึ้น ทำสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมให้คนเห็นว่าเนี่ยเออมีความมุ่งมั่นจริงให้มากขึ้น แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งต่อไปก็ค่อยว่ากัน ถ้ายังคงเส้นคงวาอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวคนเขาก็เลือก อาจคุณอาจจะได้ฐานคะแนนเพิ่มขึ้นก็ได้มันเป็นไปได้หมดนะเพราะว่า บางพื้นที่เนี่ยที่แบบเออแบบ เอ่อนักการเมืองที่แบบว่า อะไรอ่ะผู้สมัครที่แบบว่าเออเคยแบบ เคยแบบ สอบได้มาทุกปีทุกปีทุกปีแต่พอแบบโผล่พลิกมาปีหนึ่งบางปีคือแพ้ไปเลยอย่างเงี้ยก็มีมันก็เกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันก็มีมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเข้าใจเปล่า อะไรมันก็เป็นไปได้หมดนั่นแหละฉะนั้นก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอันนี้ที่ฉันพูดแบบให้แบบกำลังใจทุกคนทุกพรรคเลยนะคือคุณต้องคงเส้นคงวาคงมาตรฐานของตัวคุณเอาไว้ คงเส้นคงวาคงมาตรฐาน อย่าทิ้งความเป็น เออแม่ปลอบใจสุดๆ <laughs> ไม่ใช่ปลอบใจมันคือมันก็คือความจริงนะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ มันคือความจริงค่ะถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ ก็ไม่ก็ไม่ต้องลงการเมืองถ้าแพ้เขาแล้วแบบอับอายขายหน้าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องลงการเมืองอีกก็เลิกไปซะ ปลาอินทรีต้องเอาไปยำอีกไหมปลาอินทรีทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะขอสักบ้านหนึ่งได้ไหมคะ เนี่ยปักตะกร้าให้อยู่แต่น่าถ้าเป็นน้ำพริกตะกร้านี้นะคะ ปลาอินทรีสุกแล้วค่ะ สุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้แต่ว่าถ้าจะทานให้อร่อยแนะนำให้อุ่นด้วยการใส่ไมโครเวฟหรือหม้อไร้น้ำมันแค่ประมาณสามนาทีนะคะ ก็ทานได้เลย อ่ะพิมพ์มาค่ะปะ ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าใครเศร้ามาอยู่ในไลน์นี้เดี๋ยวปลอบใจให้ <laughs> ขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านไม่ต้องเศร้ามาอยู่ในนี้มาอยู่ในไลน์นี้เดี๋ยวปลอบใจให้มามามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวปลอบใจให้เออ <laughs> อันนี้ มาระบายมีอะไรระบายถ้าอ่านได้จะอ่านนะแต่ถ้าบางข้อความที่อ่านไม่ได้มินเมขออนุญาตข้ามนะ เออ พี่แพรในพระคัมภีร์โอ้ใช้คำว่าพระคัมภีร์เลยเหรอพูดถึงเทวดานางฟ้านาคแสดงว่ามีจริงไหมคือในคัมภีร์อ่ะพูดว่ามี เรื่องเล่าในคัมภีร์มีเทวดา นางนางอัปสร นางเทพธิดาบาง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 เรื่องก็ใช้คำว่าเทวทีตาก็คือเทพธิดา บางบางที่ก็ใช้คำว่านางอัปสรอัชรานางอัปสร มีหน้าที่เป็นนางลำ ให้เทวดา ในคัมภีร์ มี นะแต่ถ้าถามว่าจริงๆมีไหมพาไปดูหน่อยอันนี้ไม่สามารถพาไปดูได้ แต่ยืนยันได้ว่าคัมภีร์บอกว่ามี ขอบคุณค่ะซื้อแล้วสินค้าหมายเลขสี่ขอบคุณนะคะ สิบเก้าคนได้ซื้อสินค้าจากรายนี้ขอบพระคุณค่ะเออน้ำตาไหล อันนี้ฉันเข้าใจนะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยคนรุ่นใหม่จำจำนวนเยอะเลยแหละน่าจะน่าจะเลือกพรรคส้มอะพูดกันแบบเปิดเผยเปิดใจดิฉันรู้คุณก็ผิดหวัง แต่นั่นแหละมันคุณก็ต้องไม่อะมันก็มันก็สอนให้เราเรียนรู้ในการที่เราจะต้องเคารพสิทธิเคารพเสียงของคนอื่นไง เออ ใช่ไหมล่ะ เออมันก็ต้องฝึกอะ มันก็เหมือนกับที่กลุ่ม กลุ่มกลุ่มคนเจนอื่นหรือคนกลุ่มอื่นที่เขาเลือกพรรคอื่นที่เขาก็เคยต้องรู้สึกแบบ ยอมรับ เอ่อเสียงของเรา เหมือนกัน เออเอาอันไหนเอาถุงดำคุมคุมกล้องต้องอันนี้นะคะที่ไหนเอาเอาถุงดำคุมกล้องต้องแจ้งเลยค่ะ <laughs> มีถุงดำ คุมคุมกล้องนี่เหรอ เออถ้าไหนยอมรับไม่ได้ก็แจ้งเลยค่ะอันไหนถุงดำถุงอะไรเออไป เออ ยังไง หรอ ปทุมเขตเจ็ดเขามีอะไรกัน แล้วคุมทำไมอ่ะเขาคุมทำไมคะ นนทบุรีเขตแปด เนี่ย อดุลจันแก้ว สามพันสี่ร้อย อ้าว เหรอ อะไรเนี่ย เขตเจ็ด บ้านผมมีปัญหาแค่คลองห้า เออ ฝนมันตกหรือเปล่า ฟังน้ำ สั่งน้ำพริกปลอบใจตัวเองขายน้ำพริกดุเดินมาก <laughs> อืม แต่อย่างน้อยนะ คนลงประชามติแก้รัฐธรรมนูญเยอะนะคะ เห็นชอบ หกสิบห้า รัฐธรรมนูญต้องได้แก้แน่นอน นะคะ ไม่เห็นชอบ สามสิบสี่ เห็นชอบ หกสิบห้า ค่ะ การแก้รัฐธรรมนูญ ว่ากันไป ขอบคุณนะคะ นี่เอาน้ำพริกไปกระแทกปากไปทุกคนไป <laughs> เอาน้ำพริกไปกินไป เอาน้ำพริกไปกระแทกปากไป ให้มันแบบให้มัน ให้มันเผ็ดร้อนกันไป <laughs> กลัวจะไม่ผ่านอีก เออ ไปกดน้ำพริกไป เออ ไปกดน้ำพริก กดน้ำพริก เอาน้ำพริกไปกระแทกปากก่อน นี่นี่กดตะกร้าไป ขอน้ำพริกบ้านหนึ่งไป เดี๋ยวปลอบใจให้ เดี๋ยว เดี๋ยวบรรยายธรรมหนึ่งบทในการปลอบใจค่ะ ไป เออ รู้งี้เลือกพี่เต้ก็ดี ขอบคุณค่ะ ยี่สิบเอ็ด คน โอ้ย แต่พี่เต้เขาได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเสียงนะ เขาได้นะ เขาได้หนึ่งคนนะ พรรคเขาว่า แต่ไม่ใช่พี่เต้นะ พี่เต้อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ อืม ขอน้ำพริกกากหมูหนึ่งบ้านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ <coughs> จานให้กำลังใจจะสอบบาลีหน่อย สอบที่ไหนคะ มีอีกเขตแล้วค่ะ ยังนับไม่หมดเลยเนาะเนี่ย ยังนับไม่หมดเลยนะ เข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ น่าจะยังเหลืออีกหลายเขตอยู่เนาะ ยังไม่เป็นทางการ แต่ใดๆภูมิใจไทยน่าจะนำไปแล้วแหละ เลี้ยงไดโนเสาร์น่าจะโตไวกว่าพระรามสองสร้างเสร็จ ผมอยากไปเลี้ยงไดโนเสาร์ไม่ได้เลี้ยงแล้วค่ะหมด หมดโอกาสพี่เต้ไม่ได้เป็นนายก หมดโอกาสค่ะ พี่เต้ไม่ได้เป็นนายกนะคะอืมเสียใจด้วย อ่าจังหวัดนนท์ส้มยกจังหวัด เอาไหนเขาบอกว่าเขตอะไรอะเขตแปดอะ เขตแปดภูมิใจไทยได้ไม่ใช่เหรอคะ อืม พี่จะไปเที่ยวคิชกูฏยังไม่ขึ้นตอนนี้ค่ะยังไม่ขึ้นตอนนี้ ยังไม่ขึ้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นตอนนี้ ยังไม่ขึ้นตอนนี้ คะแนนล่าสุดนนทบุรี น้ำเงินสุพรรณโอไม่ได้พูดไม่ได้นะคะอ่านไม่ได้นะอันไหนที่คุณไปบอกว่าแจกเงินดิฉันอ่านอ่านให้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันไปกล่าวหาเขา คุณไม่หาหลักฐานกันไปอ่ะเขาแจกเงินน่ะ คุณต้องมีหลักฐาน นะ ส่งไปก็เงียบอ้าวเหรอ พึ่งไม่ได้เลยใช่ไหม ต้องต้องใช้โซเชียลค่ะต้องใช้โซเชียล โซเชียลอ่ะพอเป็นที่พึ่งให้ได้แต่ถ้าส่งไปตามหน่วยงานอ่ะดิฉันว่ายาก โซเชียล ต้องส่งไปให้ตามเพจอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ รับเรื่องร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย หรือที่เขาตีแผ่อะไรอย่างเงี้ยก็ดิฉันก็เห็นเขามีมีลงอยู่นะหลายที่ก็มีลงอยู่ดิฉันดูผ่านๆน่ะ ต้องมีหลักฐานแล้วส่งไปค่ะถ้ามีหลักฐาน ประชาชนให้ความสนใจเยอะและมีหลักฐานที่มันแบบชัดเจนน่ะ เอาผิดได้ ถ้าเคสแบบเนี้ยเขาไม่น่าจะนิ่งนอนใจได้นะแต่ถ้าเราแบบเออส่งส่งเรื่องไปให้ทางการอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ว่านะ นะบางทีรับเรื่องไปแล้วเงียบอะไรอย่างเงี้ย น้ำพริกอร่อยมากจ้าขอบคุณพี่พลอยพาเพลินนะคะขอบคุณค่ะ พี่พลอยพาเพลินขอบคุณค่ะมาถึงไวมาก รู้ทั้งรู้แต่ทำอะไรไม่ได้เลยหน่วยงานต่างๆเออนั่นน่ะสิ เขาแจกก็เอาค่ะแต่ไม่กล้าให้ก็จบพูดไปก็เท่านั้นเออ เออแต่ไม่เอาเลยอ่ะดีที่สุดมันต้องช่วยกันสร้างค่านิยมอ่ะ มันต้องช่วยกันสร้างค่านิยม ต้องไม่รับเลย แต่บางคนน่ะเนาะเงินมาถึงหน้าบ้านอย่างเงี้ย บางคนน่ะ เฮ้ย พูดยากอีกร้อยจิตร้อยใจ เข้าร่วมแล้วขอบคุณนะคะสงสารประเทศ เศร้า เขามีอะไรกันเดี๋ยวลองพิมพ์สิ ลองพิมพ์ในบ้านสีสีอันนี้ได้ไหม ทำไมในโซเชียลดิฉันเปิดมาไม่เห็นมีใครพูดถึงปทุมธานีเขตเจ็ดเลยอะ แล้วภูมิใจไทยไปอะไรตั้งสองร้อยที่นั่งล่ะงงมาก โอ้โห ภูมิใจไทยไปอะไรตั้งสองร้อยที่นั่งอะ โอ้โห โห อืมคุณแพรรี่ช่วยเราด้วย แป๊บนึงนะทุกคนดิฉันเอาโทรศัพท์อีกเครื่องก่อน เออ